สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระโอวาทเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระพุทธรัตนะ ได้ทรงแสดงประถมเทศนา ด้วยพระธรรมรัตนะ อันมีนามว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ ก่อกำเนิดพระสังฆรัตนะ ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ณดิถีเดือนเพ็ญเดือนอาสาฬหบูชา เพราะฉะนั้น วันอาสาฬหบูชา จึงเป็นโอกาสสำคัญที่พุทธบริษัท จักได้น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ย้ำเตือนจิตใจตน ให้มุ่งประพฤติตามหนทางแห่งอริยมรรค ตามที่สมเด็จพระบรมศาสดา ได้ทรงแสดงไว้เป็นครั้งแรกในดิถีเช่นนี้ ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธศาสนิกชน คงเคยปฏิญญาณตนถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกันมาแล้วทุกคน ด้วยถ้อยคำภาษาบาลีว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นต้น ณ โอกาส คล้ายวันบังเกิดพระรัตนตรัย ครบองค์สาม จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ทบทวนความหมายของคำปฏิญญาณที่ประกาศตนอยู่เสมอว่า แท้จริงแล้ว มีสาระลึกซึ้ง มากกว่าเพียงแค่พิธีกรรม ถ้าท่านมีพระพระไตรสรณคม คอยนำทางชีวิตอยู่ทุกขณะจิต ก็ย่อมมีความเคารพยำเกรง ได้คำสั่งสอนของพระศาสดา ย่อมมีความละอายชั่วกลัวบาป ไม่กล้าประพฤติล่วงละเมิดศีล ซึ่งเป็นการปิดประตูสู่ความตกต่ำ และย่อมขนขวายที่จะประพฤติธรรมะ ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่ความเจริญงอกงาม ถ้าทำได้ตามนั้น ความศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระรัตนตรัย ย่อมมีอยู่จริง และย่อมดลบันดาลให้ท่านประสบความสุข ความเจริญได้อย่าง เห็นแจ้งประจักษ์จริง ด้วยผลจากความดีงาม ที่ท่านเพียรประพฤติตามพระพุทธธรรมนั่นเอง ไม่ใช่โดยอานุภาพลี้ลับ ซึ่งเหนือการพิสูจน์แต่อย่างใด ประเพณีการบูชาพิเศษ ในวันอาสาฬหบูชา บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก เมื่อเกือบ หกสิบ ปีมาแล้ว บนผืนแผ่นดินไทย ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สมควรที่เราชาวไทยจะได้ภาคภูมิใจ และขอจงใช้โอกาส วันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษาเป็นปฐมฤกษ์แห่งการรักษาสัจจะ ต่อคำปฏิญญาณ ในอันที่จะละเว้นจากบาป พร้อมเร่งบำเพ็ญคุณงามความดีให้เพิ่มพูน เพื่อสันติสุขอันไพบูลย์ในชีวิตของท่าน ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ และโลกนี้สืบต่อไป